พี่ครับผมเอา ตั๋วหนึ่งอันนะครับ โอ้ได้เลยจ้าเอาล่ะข้าเตรียมตัวมาตั้งนานแล้ว ไปกันเลย โอ้ ในที่สุดเรา ก็ได้มาอยู่ใน challenge นี้แล้ว challenge คือ หนีจาก Zombie เอาปืนไล่ฆ่ากัน โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผมฟอสอยู่ช่อง Thailandboss Channel วันนี้ในเกม Roblox ก็ได้ map Zombie Rush เกมเก่า เช่นเคย แป๊บนึงนะโอเค เฮ้ย ไอ้ซอมบี้น่าเกลียด ยิงด้วยไปไปไป เบาเสียงแป๊บ ว่าอะไรมันอึดจังวะ โอเค ตายละเวล2เวล2อย่างรวดเร็ว เกมนี้ง่ายๆเลย ไม่ต้องบอกเลยเล็กก็แค่ฆ่า Zombie ก็มีแค่นั้นแหละ เพื่อนมีแต่ปืนโหดๆทั้งนั้นเลย โอ้ Zombie easy ซอมบี้ ได้เวลา ตุ้มปอง ลุกมาลุกขึ้นมา ปอง เวล3 ว้าวซอมบี้มาโกง โอ้ไล่ต่อยกันอยู่ได้ โอ้สีทอง ตาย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  ปืนพก เฮ้ย มันเลงเราแล้วมันเลงเราแล้ว เอา โอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ ยตายหมดนี่ก่อนเลย
Why are you running? Why are you running?
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ออกไป โอ้ยตันอีก ไป ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย อือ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  ปงปงปง โอ้ เธออย่ามา ต่อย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 โอ้ เวล5เราได้ปืนลูกซองแล้วเว้ เฮ้ยตัวนี้ตายตายตาย ไอ้ม่วงไอ้ม่วง คอ คอเลยเนี่ยตีไกลเลย โอเคตายว้าวได้ achievement เอ้ยอาวุธอาวุธ ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยซอมบี้ลุม ซอมบี้ลุม โอเคเอาเพื่อนเพื่อน ที่ช่วยเรา เดี๋ยววัดขึ้นยังไง เฮ้ยอย่า spawn camp ไอ้ซอมบี้ ตาย ไม่แอดเว้ย แล้วอ๋อ คือว่าซอมบี้ อุ้ย เปียง เจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้ว ลูกซอง ลูกซองหน่อยลูกซอง headshot โอ้มาเป็นกองเลย ตาย เร็วเก้า โอ้ย ถ้ากูขายได้นะกูได้กูรวยเลยอะมาดิ โว้วโครงกระดูก diamond ตายไปโอ้ ใหญ่ อย่าทำคุณผู้หญิงอ้าวคุณผู้ชาย รา เปียง ไม่มีทางให้ลุกหรอก ไปไหนแล้ว ลุกมา ลุกมา นอนเหรอไม่ให้นอนเว้ย เออ โอ้เพชรเพชรเพชร ไปไหนแล้ว หายไปแล้ว โอเค อ๋อเพื่อนตายไปแล้วตัวหนึ่ง แล้วมันขึ้นได้ไงวะ มันเอาซอมโอ้ยเป็นสปีด ไป ต้อง headshot โอ้ได้แม่กระป๋อง นายแมนแบต เฮ้ยออกไป กูเปียง ไปไหนละเอาข้างหลัง อู้แหลกแหลกแหลก โว้ยตัวรูบิแก้วช่วยด้วย เพื่อนเหลือคนที่9โอ้ โอ้ โอ้ ช่วยด้วยเห็นหัวจะโอ้ย ช่วยด้วยเลือดเหลือสอง
Why are you running?
เฮ้ ยช่วยด้วย
Why are you running?
โอ้ ไอ้ปืนอุซี่
Come here, boy!
กูตามมา อยู่แล้ว อุซี่ อือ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  อืออืออือตายอู้ ไม่แบตหน่อย อู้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 รอดเนี่ยไหมเนี่ยอู้ นี่หมู เอาได้เวลารัดเอง โอ้ระเบิดได้ด้วยโอ้โหไม่บอก รา เมื่อกี้ผมไปจอยกลุ่มมา นี่ อย่าบอกนะกูต้องเติมเกมเนี้ย ไม่เติมหรอกเอาไหนลูกค้าดิ ดูไม่ได้อีก มา อูซี่ เราเป็นปิโก้ ปิโก้ใช้ปืนอะไรวะน่าจะอูซี่แหละลืมไปแล้ว เพื่อนจัดการมาเลยเพื่อน เจอดาบไม้ครับ โอ้เลยกระทะ ก็แต่กระทะอะไร กระทะของมนุษย์ โอ้มาเราใช้อันเดิมเลย สอซุง อืม อืม อือ อือข้าคือนักดาบที่ดีที่สุดในโลก ใช้ปืนดีกว่า ฮ่าฮ่าสม เฮ้ยได้ปืนใหม่จ้า ตาย มาปืนใหม่ของฉัน ปืนอะไรวะ M16 มั้ง ตาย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  เดี๋ยวมอง โอ้โห โห เวฟ15ได้ค้อน ซุงซิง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  ตาย ตาย ไป ตายแล้ว มานี่ ไม่นะเพื่อนตายไปแล้ว สึไป ตาย ไอคนที่ล้มแบบตายไปด้วย ตายยังมีอีก แตก โอ้ย โอเค ตายแล้วเอ้ย ตัวอะไรเนี่ย กระโดด เกลิสัน ร่วงไปเด็ก เฮ้เฮ้เฮ้
Stop right there!
อย่ามา อย่ามาสอเสือ ไป โอ้ ฉลาดมาก อ้าวทำไมตัวนี้อยู่อะ เจ้า24ทำไมเกมนี้เร็วเร็วจังวะ อ๋อ EXP คูณ3นี่หว่า ในหน้าปกเกม ซ่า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  โอ้ เวล25เวล25โคตรเร็ว โอ้ย ตัวลุม เวล26แล้ว โอ้ย โอ้ย เฮล แบบเดซี่บิ๊ก อุซ่า ตาย <laughs> ไม่น่าใช้ดาบเลย เฮ้ยทำไมมันตายรัวๆเลยวะ เอาหายไปไหนหมดอะอ้าว อ๋อเป็น Zombie ได้นี่หว่า อ้าวเกมจบแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค ก็ จะทักทายอะไรอีก ทักทายไปแล้ว ก็เป็นเกมที่สนุกดีนี่ ไม่หล่นมา แต่ราคาเกมนี้มีเท่าไหร่บ้าง Zombie ถ้าเรา โอ้ ไม่มีตังค์ มีฟรีเซตด้วย มีที่เอ็กซ์ด้วย โอเคเกมเริ่มแล้ว ว้าว ด่านขนม ด่านอะไรวะ บ้านขนมใช่ใช่ใช่ อยู่บนลูกอมดีกว่า เฮ้ยซอมบี้เกิดแล้ว ข้าวกันเลย เกิดมาก็ตายแล้ว มา แฮ่ขึ้นมันไม่ได้หรอก เปี้ยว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 ยิงไม่โดนเลย ไป โอ้ขอบใจพวก ลงดีกว่าสะใจกว่า มาลงเยบ่อช็อกโกแลต เฮ้ย เฮ้ย โอ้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  ห้ามโดนพิษเหรอ เมื่อกี้96ตอนนี้ลดเหลือ95โอเค การจมูกไม่ อะไร ไป ไปอยู่ตรงนี้ แน่จริงก็มาดิครับอ้าวมีคนแย่งคิวเลย มา โอ้บิ๊กเบิ้มมา ช่วยช่วยช่วยโอ้ได้ขวาน ขวานไม่เอาไปซื้อดาบนี่เลย เราอุตส่าห์จอยกลุ่มเขาไง อู้ อ้าว เดี๋ยวมันก็ตาย <laughs> สี่สี่ ตายยัง ตายแล้วเกิน30โอ้ได้กระบอง ของซอมบี้มั้ง เราเปลี่ยนอาวุธดีกว่าเป็นขวาน อ้าว มานี่เลยอุ๊ย โอ้3ตัว ไหนแดงกว่าวะ ขอ test ตัวธรรมดาหน่อย โอเค ก็เท่ากันนั่นแหละ เอา Zombie ยักษ์หาย เจ้าควายฆ่าหน่อยเป็นไงควาย เวล31ตาย Zombie เกิด <coughs> ถ้าเห็นแบบสีเอ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือจะเกิด Zombie เกิด ซ่า ซอซอซิง ลงบ่อน้ำไปอ้าวหายไปแล้ว นี่ ตาย วิ่ง แล้วก็ปืนยิง ตายสปอตโต ขึ้นไม่ได้หรอกวัว ว่าแต่ปืนต่อไปเท่าไหร่ เอาได้แล้วนี่ได้ตอนไหนนี่ sniper <laughs> I am sniper นักทำ sniper แตก โอ้ย headshot ไปเออ โอ้ไม่ได้ตัวเลย ให้ผมสักตัวเถอะ โอ้ เฮ้ย คืออะไรวันนี้อ้าวสองตัวอีก เรียบร้อยหัวแตก ช่วยช่วยช่วย <laughs> ไอตัวแดงๆไม่เคยเห็นเลย เราขออีกเว็บนะจะจบคลิปแล้ว หน่อย มาขึ้นมาดิโอ้ซ่าซิง แม่งแม่ง โอ้โดนลุมแล้วโอ้โดนลุมแล้วช่วยด้วย โอเคตายแล้ว เว็บที่8แล้วโอเคขอบคุณที่ดูนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ ไปละบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับบ๊ายบาย โอ้ย ไป เฮ้คุณน่ะ มาถึงฉันเหรอใช่แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ